สวัสดีครับ ผมอายุธคาครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถราคาประหยัดอีกสักหนึ่งคันนะครับผม คันนี้กับค่าย Toyota เป็น Toyota soluna หยดน้ำตัวสุดท้ายก่อนเป็น Vios นะครับผม รถโดยรวมบอดี้สวยงาม มีแค่สีสันริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ หรืออาจจะมีการเคลียร์สีบางชิ้นที่สีคล้ายใกล้เคียงนะครับ โดยรวมสวยงามนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่ง ที อาร์ ดี นะครับของ Vios ยางดอกหนาใช้งานได้อีกยาว เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างนิ่งเงียบ แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีไม่ขาด รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่นะครับ สีสันก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับ มีแค่สีประตูหน้านิดหน่อยนะครับ ที่สีมันยิบกันนิดหน่อยนะครับ โดยรวมใช้งานได้ดี ขับขี่ทางไกลไร้ปัญหา ไม่จุกจิกอะไรหาง่ายนะครับทนประหยัดน้ำมัน เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานสะอาดสะอ้าน ผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่อง เคลือบสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับ สะอาดสะอ้านสวยงามนะครับ พรมก็เป็นพรม soluna เดิมนะครับ สวยงาม รถอยากให้ปิ๊งปิ๊งเอาไปเก็บสีแค่ไม่กี่ชิ้นก็หล่อๆแล้วนะครับ นี่นะครับ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้อ หรือว่ามอเตอร์ไซค์ป้ายแดงอีกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ นิ่งเรียบนะครับผม ขับขี่ง่าย ใครหาขับขี่เป็นรถคันแรก เอาไปหัดขับส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนซื้อข้าวซื้อแกงนะครับ กันแดดกันฝน สบายนะครับ soluna ตอบโจทย์ไม่จุกจิกนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอ รอบเดินนิ่งเรียบนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป รอบเครื่องไม่มีสั่นนะครับ นิ่งเงียบนะครับ ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกก็ไม่สะท้านนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะครับผม นี่นะครับ คู่หน้าคู่หลังลงครบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ วิทยุเสียงดีนะครับ มี ยู เอส บี ด้วยนะครับนี่นะครับ ขับนิ่งเงียบนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ผิดหวัง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีครับผม ต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับ สามารถส่งสไลด์ได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม หาขับขี่ราคานี้นะครับ ถูกกว่าเวฟอีกนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เอาไปหัดขับได้เลยนะครับผม ศูนย์เสริญดีนะครับผม ขอบคุณครับ